สวัสดีค่ะการ์ตูนนะคะ ตอนนี้การ์ตูนก็อยู่ที่บูธ โอ อาร์ นั่นเองนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่มอเตอร์โชว์หรือว่ารอบหน้าแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะบูธ โอ อาร์ ก็มาพร้อมกับแท่นชาร์จตัวนี้นะคะ ก็มีทั้ง Quick Charge เลยแล้วก็ normal charge สำหรับรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฮบริดนั่นเอง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถมาติดต่อที่บูธ โอ อาร์ หรือเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ไม่ไม่ cut cut cut
มีไหมคะ อ่า มีจำนวนจำกัดนะคะ ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ สัญญาว่าจะไม่ดูพศอุ้ย เดือนเกิดลงท้ายด้วยยนต์ค่ะ อ่ารับไปเลยนะคะขอบคุณค่ะเดือนเกิดลงท้ายด้วยยนต์ค่ะ ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ ขอพิสูจน์นิดนึงค่ะ เดือนเกิดอ่าเมษายนรับไปเลยอีกหนึ่งแรง อ่ะพฤศจิกายนอ่าเรียบร้อยนะคะ ได้ครบทุกท่านแล้วเรียบร้อยสำหรับท่านไหนที่พลาดไปไม่เป็นไร เดี๋ยวในรอบหน้านะคะ เรามีกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ร่วมสนุกกันอีกค่ะ
คนบางทางใดก็บ่เห็นมา อ้ายเลยต้องออกแสงสำแดงฤทธิ์เองมักผู้ใดก็สิจีบเองดอกว่า มาพอกันมือนี้คงเป็นโชคชะตา โอละวางามบาดใจ โอ้โห ใจเต้นตึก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 อยู่อยู่กับมองมือน้องจ้องมองที่หัวใจ บ่แม่นคนหล่อคนหล่อแต่ว่าอ้ายจริงใจเป็นไปได้ไหม มาคบกัน ยังบ่มีแฟนยังบ่มีคนควงแขนหากมันใจมันเลยแรงอ้ายสิแต่ง ยังบ่มีแฟนยังบ่มีเจ้าของหากตั้งใจสิมาเกี่ยวดองอยากเป็นเจ้าของหัวใจก็พร้อมเคลียร์ ใจเต้นตึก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 อยู่อยู่กับมองเมื่อน้องจ้องมองที่หัวใจ ว่าแม่นคนหล่อคนหล่อแต่ว่าอ้ายจริงใจเป็นไปได้ไหม มาคบกัน ยังบ่มีแฟนแฟนยังบ่มีคนควงแขนหากมันใจมันเลยแรงอ้ายสิแต่ง
ให้มุมมองที่กว้าง
ยังบ่มี
สามารถ
แฟนยังบ่มีเจ้าของ
ติดตั้งภายในห้องโดยสาร
มาเกี่ยวดองอยากเป็นเจ้าของ
เบาะนุ่ม
ใจก็พร้อม
เพราะโวลโว่เชื่อว่า
ชาดีดาดาดีดาดาชา ชาดีดาดาดีดาดาชา
โตโยต้าไฮลักซ์รีโว อี แซด ชั่นผลิตภัณฑ์ต้องแซ่บกระเป๋าถือเป้หน้ากรอบยอดนิยมใช้งานได้อเนกประสงค์สะดวกสบายที่มีกับเก๋ซึ่งสะดวกตา
ยังบ่มีแฟนแฟนยังบ่มีคนแทน ใจมันเลยแรงอ้ายสิแต่ง ยังบ่มีแฟนแฟนยังบ่มีเจ้าของ ใจสิมาให้ลองอยากเป็นเจ้าของหัวใจคนรอ ยังบ่มีแฟนแฟน
กระเป๋านะคะกับ New Isuzu D-Max Magic Eye หรือว่าจะเป็นกระเป๋าเป้นะคะ ที่มีโลโก้ Isuzu รอบนี้นะคะ ไม่ต้องเสียใจ เพราะรอบหน้าเรายังมีอีกนะคะ เป็นรอบสุดท้ายนะคะ
ค่ะแต่ว่าหนูเหลือบไปเห็นว่ารอบนี้ของเราหมดแล้วนะคะ น่าเสียดายจัง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ รอบหน้านะคะ ก็ยังมีสาวๆ lady มาแจกของอีกนะคะ เพราะเรามีของรางวัลเพียบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับรอบนี้นะคะ เราสาวๆ Isuzu Lady ต้องขอพักสักครู่เจอกันใหม่ในรอบหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ